ยังมีกิจกรรมที่น่าสนใจอีกก็คือจะพาไปติดตามเรื่องของงานงิ้วประเพณีไหว้เจ้าที่จังหวัดมหาสารคามกันครับ เริ่มแล้วนะครับ ประเพณีไหว้เจ้าแสดงงิ้วและมหกรรมอาหารนานาชาติจังหวัดมหาสารคาม ปีนี้จัดอย่างยิ่งใหญ่นะครับ รวม 8 คืน ประชาชนมาร่วมแข่งกินบะหมี่ถาดยักษ์อย่างอร่อยและก็สนุกสนานครับ ที่บริเวณวงเวียนหอนาฬิกา เทศบาลเมืองมหาสารคาม นายวิบูลย์แววบัณฑิต ผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคาม เป็นประธานเปิดงาน ประเพณีไหว้เจ้าแสดงงิ้ว และมหกรรมอาหารนานาชาติ ประจำปี 2566 ที่จังหวัดมหาสารคาม ท่ามกลางประชาชนที่หลั่งไหลมาร่วมงานจำนวนมากนะครับ ปีนี้กำหนดจัดขึ้นระหว่างวันที่ 13-20 พฤศจิกายน 2566 โดยทางสมาคมชาวจังหวัดมหาสารคาม ร่วมกับคณะเถ่านั่งชุดที่ 4 นะครับ ได้อัญเชิญองค์จำลองปีปึงเถ่ากงม่า และสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองแห่ไปรอบตัวเมือง แล้วอัญเชิญมาประดับณสมาคมชาวจังหวัดมหาสารคาม เพื่อชมการแสดงงิ้วที่จัดถวายครับ
ค่ะ โดยไฮไลท์ในพิธีเปิดงานค่ะ ก็มีการแสดงมังกรเชิดสิงโต มีการจุดพลุประธานลั่นกลองนะคะ จากนั้นเนี่ยก็ได้มีการแข่งขันกินบะหมี่ถาดยักษ์ค่ะ ซึ่งบะหมี่ถาดนี้นะคะ มีน้ำหนักโดยประมาณ 8 ขีดทีเดียวค่ะ ประชาชนก็มาร่วมลุ้นร่วมเชียร์อย่างสุดมันนะคะ ซึ่งรายการอาหารประกอบด้วยบะหมี่หมูแดง หมูสไลด์ เกี๊ยวหมู โดยผู้เข้าแข่งขันค่ะ ต้องกินให้หมดในเวลา 9 นาทีค่ะ มีผู้เข้าร่วมแข่งขัน 20 คน โดยผู้ชนะเป็นแชมป์เก่าค่ะ ผู้ชนะก็คือคุณธรรมพลวรรณสิริค่ะ รับเงินรางวัลจำนวน 3,000 บาท และที่ 2 ค่ะ ได้แก่นางสาวจงจิตอยู่ไพรค่ะ
ครับ โดยทางผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามนะครับ กล่าวว่าจังหวัดมหาสารคามถึงแม้จะเป็นเมืองรองด้านการท่องเที่ยว แต่ในเรื่องของวัฒนธรรมประเพณี โดยเฉพาะงานประเพณีไหว้เจ้าแสดงงิ้ว ถือเป็นงานที่ยิ่งใหญ่ของชาวมหาสารคาม และยังเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัด อีกทั้งช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจในทุกระดับอีกด้วย สำหรับการจัดงานปีนี้นะครับ เป็นความร่วมมือระหว่างหน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชน กิจกรรมนะครับตลอดเวลา 8 คืนนี้เนี่ยจะช่วยกระตุ้นการท่องเที่ยวและเศรษฐกิจระดับรากหญ้า โดยเฉพาะตลาดงานงิ้วที่มีจำนวนกว่า 1,000 ร้านค้า มีความยาวรวมเกือบ 1,000 เมตร นับได้ว่าเป็นตลาดนัดอาหารที่มีความยาวเป็นอันดับต้นๆของประเทศครับ
ค่ะนั่นคือการแข่งขันกินบะหมี่นะคะน่าส